โอ้ยพี่น้องเอาอีกแล้วมั้งนี่น้ำหล่นสวนเลยครับผมปลาออกมาแล้วมั้งปลาเป็นแสนๆตัวเลยครับพี่น้องปล่อยในร่องน้ำ มืดครึ้มมาเลยครับมัน โอ้ โตอะไรครับผม ถ้าผมผมปล่อยแบบธรรมชาติ ครับผมพี่น้องโอ้ให้ หัวหารปลาครับผม ปลาทั้งผุนน้ำหล่นออกมืดเลยครับผม เกือบพ่อแสนโตอะไรครับผม ถ้าผุนผมปล่อยแบบธรรมชาติ มาพร้อมพร้อมกันนี่แหละครับผมแต่ว่าปล่อยแบบธรรมชาติ จะออกบ่ออกน้ำมันหล่นหมดเลยครับผมได้พาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ มีให้กบกันครับ แต่อยู่นี่ก็หลายพันโตอยู่ครับเนี่ยเกือบพ่อหมื่น กระปูผมก็มาลงไว้ครับพี่น้อง กระปูปูนา ทั้งปูทั้งปลานิลครับพี่น้องปลานิลก็หลาย ปลานิลปลาตะเพียนครับ อ่าพี่น้องเบิ่งน้ำ ผมได้กันแยงผาแยงเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ มองมือมือว่านมันไหลอาบไปเลยครับผมผุนผาแยงผุนครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยวรอบังคับผมปลานิลมันขึ้นบ่ อย่ามันออกมาแต่ว่าน มันขึ้นมาว่าท่านเห็นนะครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับ แต่มันก็กินกินเหยื่อเห็นอยู่ครับผม โตมันวันใหญ่ครับ ลองนี้ก็มีรายได้แล้วครับผม ลองนี้ก็มีรายได้ ลองนี้ก็ มีรายได้แล้วครับผม ตะไคร้ แล้วก็ข่าเหลืองผมก็มาปลูกไว้แตกซานาโมเลยครับ <coughs> นี่ครับ ข่าเหลือง เห็ดก็มีให้กินเมื่อปีครับ เห็ดปวก อ่าตัวนี้กักเก็บน้ำไว้เต็มแล้วครับ ปลานิ่นอาจจะไหลลงไปเพราะว่าน้ำมันหล่นลงไปนะครับน้องพี่น้องเนาะโอ้ย เกิดจังหวะแล้วครับผม ไหลลงไปมันก็อยู่ในสวนแต่ของแหละครับ นี่ครับพี่น้องคา ครับไปเบิ่งปลาหมองผุนครับน้องพี่น้องเนาะ ปลาหมองสีเบ้าน้องปล่อยไว้ครับ มองนี่ก็ท่วมมาแล้วพี่น้องเนาะ ท่วมหมดเลยครับผมพอดีก็ได้กักเก็บน้ำไว้ครับพี่น้องทุกผู้ท่าน บ่าวน้องกักเก็บน้ำไว้ ปลานี่ออกไปหมดละมั่งนี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมทางเขามาเพราะว่าน้ำมันหล่นครับมองผมขี่รถเขามาเนาะ เบิ่งครับพี่น้องน้ำท่วมมากครับผมเพราะมันไปเบิ่เลยครับผม ปลาเต็มร่องน้ำเลยครับ คักเลยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยพาไปเบิ่งทางปุ่นครับผม ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งทางปุ่นทางปุ่นเราต้องปลูกสาคูให้แล้วนะครับเนาะ แล้วก็มาทักทายกันก่อนครับผมพี่น้อง ปลาดุกนับแสนโตเลยครับ ปลาดุกปลาตะเพียนปลานิ่นปลาในปลายีสบหมดเลยครับผมผมเตรียมโต ผมบ่ขาดว่าน้ำมันสิหล่นลงไปลืมล้อมทางปุ่นครับผมแต่ก็บ่เป็นหยัง อ่าให้ผู้อื่นเขาได้กินแน่นอนพี่น้องเนาะ แต่ดีทั้งปุ่นผมล้อมไว้ก่อนครับผมปลา เกือบพอหมื่นโต ที่มีกบไหหัวหานกบไหหัวหานปลาไปก่อนครับผมพอปล่อยคนละล็อตกันครับ ผมปล่อยให้กินแบบธรรมชาติครับผม ต้องวางแผนไหมครับ ผมพี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกรสอยจิตกับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าทุกผู้กันครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าครับผมฝนตกแห้งครับ ทางอื่นจะเป็นจังไดเนาะแน่นอนพี่น้องมีน้องมีน้ำมีทากันคือทางกาบเชิงสุรินทร์บ่ครับผมบ้านบ่าวน้องบ่ครับ โอ้น้ำท่วมสวนครับผมแต่ว่าก็มันพอระบายได้อยู่ แต่ว่าก็คือบ่าวน้องเฮ็ดให้มันมีน้ำเนาะครับเนาะให้มันหล่นไป ตามมันครับผมเห็นบ่อู้ปลาแล่นขึ้นอีหลีว่าพี่น้องเบิ่งว่า พี่น้องเห็นบ่นั่นนี่ลูกปลาผมแล่นขึ้นเลย ลูกปลาผมแล่นขึ้นอีหลีครับผมเห็นบ่ โอ้ ปลาดุกผม นั่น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  อืม คักเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่ บ่เป็นหยังครับผมทั้งเทิงกับไหลมาคือกันปลาทั้งเทิงกับไหลมา ปลาข้างล่างกับไหลมา บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราเป็นน้ำครับผมให้ปลามันลงไปอีกครับ เป็นดีๆนะพี่น้องเนาะ ปลูกต้นสาคูไว้ดูครับพี่น้อง กำลังออกหัวงามเลยครับ นี่นะครับผมต้นสาคูพี่น้อง หัวกำลังงามเลย นี่ครับผมปลูกในหนอง ปลูกให้มันเต็มไปเลยครับผมให้มีทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ อนาคตทุกมือนี้มันแนมบ่เห็นหนทางครับผมมืดมนไปหมด เงินที่เคยใส่ใส่ฟุ่มเฟือยก็บ่มีเงินให้ใส่เลยครับผมรถก็ถูกยึดไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ย่ำแย่แห้งครับผม ปลาเลี้ยงไว้ก็ออกไป เคาะกำซ้ำกำซ้อน อืม ให้ละเสียมข่อยคุณเอาเสียมข่อยพี่น้องเอาเสียมก่อน ปลูกสาคูไว้ครับผมปลาออกเบิด ออกบ่ออกแต่ว่าปลาปลาเข็งกับเขามาหลายครับพี่น้อง เอาคุ้มไว้เลยครับ อ่ะหอยเป็นพันเนาะครับพี่น้องพี่น้องเนาะ หัวสาคู นี่ครับพี่น้องหัวสาคู คุ้มหญ้าดีเท่าไรครับพี่น้อง ปลูกเลยเขาก็ย่างเราเบื้องน้ำเนาะครับเนาะ เหลือหลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ฝนก็เริ่มรินมาแล้วครับผมพี่น้องแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ นี่ครับหัวสาคู นี่ครับ ครับผมพี่น้องสาคูก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เห็นป่ะครับ น้ำก็เริ่มแห้มาเต็มแล้วครับพี่น้องมันก็ หามอะไรแล้วพี่น้องเนาะธรรมชาติครับผมปลาก็ขึ้นไป ปลาขึ้นก็ขึ้นไปหลายครับผม จะขึ้นไปหลายขึ้นไปหน่อยบ่หูเลยพี่น้องเอ้ยแนมบ่เห็นครับผม เราก็ได้ปลูกสาคูนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ครับผมปลูกกัน ได้พันธุ์ได้ยังคักอยู่ครับ เบิ่งน้ำพี่น้องเบิ่ง ด้านบนครับผม หลวดมาเลย โอ้ลูกปลาเข็งแซวเลยครับผม ครับพี่น้องน้ำท่วมมากสุดนี้ก็ได้โชคสองเด้งครับผมสองเด้งหมายความว่าจะได้ครับผม ปลาขึ้นไปส่วนน้อยครับผมแต่ว่าเฮาก็ได้ได้ปลามาหลายเนาะเนาะ เพราะว่า ปลา ปลาเข็งไหลลงมาแซวเลยครับพี่น้องทุกปูนะครับผมอู้ยไหลมาปิงดุกเลยครับ จากกูลูกปลาครับพี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งบ่ ผมต้องไปดักข้างล่างไว้ครับผมลูกปลาเข็งลูกปลาหมอลูกปลาช่อน สารพัดครับ ไหลลงมาแล้วครับไหลลงมาแล้ว ลูกปลาหมอคักแห้งเลยพี่น้องเบิ่งน้ำรวดลงมา แต่ว่าบ่าวน้องก็สิไปดักอยู่ไว้อยู่ข้างล่างครับพี่น้องโอ้ยมาตรฐานคักเลยครับ เสียผาแยงไปครึงไว้บ่ให้ปลาออกไปได้นะเนาะ ให้ปลาเขาอยู่ได้แต่ ข้างในร่องน้ำผมคิดว่า น่าสิหลายอยู่ครับผมปลาแห่ลงมาหม้องนี้เบิ่งอุ้ยไหลรวดลาดรวดลาดเลย โอ้ สังเกตดีๆเลยพี่น้อง เออ จากพันไปยังจะพันไปยังนะครับ เดี๋ยว เราต้องไปล้อมข้างล่างไว้เลยครับผมไปพี่น้อง สำหรับครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวน้องก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมน้ำท่วมไปปลาออกเป็นแสนๆครับผมแต่ก็ได้โชคสองเด้งอ่าจอดครับผม ได้ปลูกสาคูนะ เห็นบ่ครับ สาคูตรงนี้ครับผมสาคูปลูกไว้สุดยอดครับผม ไปครับไปหาผาแยงไปล้อมบริเวณ ข้างล่างเนาะเนาะไป หรือว่าสีบล้อมดีครับพี่น้อง เพราะว่า ปลาด้านล่างมันก็ขึ้นมาคือกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งครับผม ผมคิดว่าปลาด้านล่างมันต้องขึ้นมาคือกันแหละ แต่ผมเสียรถไถมาไถ ปิดน้ำไว้แค่นั้นแหละครับผมว่า เวลาหนาหนาวสิรอให้ปลาด้านล่างขึ้น ผมคิดว่ามันต้องดีที่สุดครับผม ปลาด้านล่าง หมายความว่าตรงนี้ครับผมฝั่งข้างล่างนี่มันต้องขึ้นไปเมื่อครับผม เบิ่งน้ำหล่นน้ำรวดมาเลยครับ มันต้องขึ้นมาด้านบนหมดเลยครับ อ่า สุดยอดเลยครับผม เบิ่งไปเบิ่งทับพุ่นครับพี่น้องน้ำรวดบ่ ตอนนี้ควายก็มีมุงนะครับเนาะโอ้ยยุง ขังยุงใหม่ควายบ่พญายเหลียงเนี่ย พี่ครับผมหล่นหมดเลยครับทางพี่ เขาทาเขาทาโอ้ย เอาก็จะได้พันปลาไหลอยู่นะครับผมพี่น้องว่ามึงนี้มันเป็นธรรมชาติจะได้ปลาก็บ่ลงไปแล้วครับผมผมเสือเลยครับ เห็ดในสิ่งที่เสือ เสือในสิ่งที่เห็ดโอ้ยไปจอบเบิ่งดีๆครับผมมีปลาน้องบ่ ไหนดูสิ หล่นเลยครับ มันเป็นแผนมือนี้ปีนี้สำหรับเป็นแผนสำหรับบ้านน้องครับผม แผนในการทดสอบว่าเออ สิเฮ็ดจังไดดี เฮาสิกักเก็บน้ำไว้หลาย อ่า จ้าเดี๋ยวเอารถไถมาไถ ให้ มันกบขึ้นไปทั้งปีอยู่ครับผม เบิ่งน้ำ มีปีนี้นะครับผมน้ำที่มาแห้งไหลลวดแบบนี้ครับผม คิดว่าแต่สิบ่ไหลไปสินะครับเนาะพี่น้องเนาะได้โศกสองสันครับผมทำได้ก็โอเคครับผมพี่น้องเนาะ อ่า พอกันคลิปต่อไปครับผม บ่าวหน่อยจากวันสายจิตครับผมผมคิดว่ามันบ่ออกมันดอกปลามันจะอยู่ในร่องนี้มันแหละ อ่า อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกท่านพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีรายได้เกิดขึ้นครับผมในสวนแห่งนี้ อ่าบ่าวน้อง ที่เริ่มขายของแล้วครับผมเพราะเศรษฐกิจมันแย่ เฮากันไล่ได้ก็เริ่มบ่มีเขาแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่า รายได้ก็เริ่มบ่มีเขาขึ้นมาเฮาก็ หาค้าขายครับผมทุกคนต้องกินต้องใส่อยู่แล้วไปพี่น้องไปพอกันคลิปไปครับผม